โอ้โหตอนแรกมาผมดูไม่ทันนะครับ
We have playing game.
มันมาแล้วผมกำลังไปนั่งทำอะไรอยู่อ่ะไอ้เชี่ยไม่นึกว่าจะเป็นจาก Final อีกรอบหนึ่ง
To shield the Firebird's flame.
เป็น Final อีกภาคหนึ่งผมชอบนะ ผมชอบนะไอเนี่ยผมชอบนะ ไอเชี่ยผมไม่รู้ชื่อมันอ่ะ เชี่ยแต่ผมชอบภาค Final ภาคนี้ตรงที่มันชอบเอา ไอที่ตัวใหญ่มันเรียกว่าอะไรเนี่ยผมลืมผมขออภัยจริงๆผมไม่ใช่ main
And I
Final นะ
for hope.
เชี่ยเอ้ยแม่งโคตรเท่ไอสัตว์ ไอเชี่ยดูท่ามันดิ ฮีสแมัชปั๊บ อยากเล่นอยู่นะอันนี้อาจจะทำผมกลับไปเล่น Tekken ได้อยู่นะ อีฟีด เชี่ยเอ้ย โอ้โห เสียใจอ่ะผมไปเปิดเห็นตอนมันอันนี้พอดีอ่ะคือเห็นตัวมันแล้วอ่ะ ไอ้เชี่ย มันชื่ออะไรนะ ใช่ภาคนี้เป็น Final ภาคล่าสุด ไอ้เชี่ยส่วนตัวกูชอบนะเว้ย
อืม
ส่วนตัวกูชอบเพราะไม่ตัวผู้ชายให้กูเล่นไงเข้าใจปะแล้วมันตัวไอ้เหี้ยนี่มันไม่ได้ติ๊งตองเหมือนไอ้เหี้ยนั่นน่ะไอ้ภาค7อ่ะ
เออเออ เออ
ไม่เหมือน
เออใช่ใช่ใช่
ไอ้นั่นสำหรับกูแม่งติ๊งตองไอ้เหี้ยนี่มันดูเป็น ผู้ชายที่ผ่านที่อะไรมาเยอะพอสมควรอ่ะ
เออ ไอ้เหี้ยนั่นมันดูเป็นเด็กเด็กเปิดโลก
เออมันดูเป็นเด็กอ่ะแต่คนไม่ค่อยชอบนะ
เออ
คนต้องการทีฟาใช่
ก็เหรอ
คนต้องการทีฟามากๆเลย
มึงก็เอามาทุกภาคเลยทีหลังอ่ะไอ้เหี้ย
ส่วนตัว เออมันก็ออกมาทุกภาคเลยแต่ส่วนตัวกูโอเคมากเลยพูดตรงๆกูชอบอ่ะ
เออกูก็ชอบนะ
ใครไม่ชอบก็แล้วแต่
ภาคนี้กูชอบอ่ะรีเมคอ่ะกูดูยังไม่จบเลยกูเลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่อันเนี้ยกูดูจนจบเลย
อืม จบเลยวะ มึงต้องเห็นท่ามันมีบางท่าที่กูเห็นแล้วกูอยากใช้เลยอ่ะ
ใช่ใช่
มันไอตัวที่มันเรียกออกมามันชื่ออะไรนะ
อ่าอีฟีดอี
ไม่ไอพวกไททันใช่ไหมทุกตัวเขาเรียกว่าอะไรที่มันเอามาสู้กันอะ
ซัมมอน
summon เออ
ซัมมอนแต่อันเนี้ยมันมีศัพท์เรียกอยู่กูไม่รู้กูจะลืมละแต่ถ้าตามเกมอะคือ
บอก
summon เลยพวกเนี้ย
เนี่ย มึงเห็นปะ
เฮ้ยเยี่ย
แม่งโคตรเท่เลยแล้วมันถือดาบตลอดเวลาตรงนี้เลยที่กูบอกว่ามันเท่
เอออันนี้กูซื้อแน่นอน
ไอ้ Final อ่ะ ไอ้น็อกทิสอ่ะมันไม่ได้ถือดาบตลอดเวลานะเว้ยมันเป็นมือแล้วมันค่อยๆเสกออกมา
ใช่ใช่มันเสกเอา เสกเอา
Challenger
Here to even the odds.
แต่กูไม่เห็นบางท่ามันตัดไอ้ตรงนี้ออกไปไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่มันเอามาใส่ทีหลัง
ก็ น่าจะเอาไว้โชว์ป่ะ
เออคล้ายฟลอตฟีดใช่ไหมชื่อมัน
เออลอตฟิลหรือลอตเฟดอะมัน
รอตฟิลน่าจะคล้ายรอตฟิลมั้งไม่รู้แล้วมึงดูด่านนะนี่แม่งอีฟีดสู้กับฟินิกอะ
แม่ง เย้ยทำไมมันเท่อย่างวะเหี้ย
เนี่ยด่านนะเนี่ยนี่ด่านนะเนี่ย
เออ
ด่านแม่งโคตรเท่ ดูคล้ายๆนอกทิศอยู่นะแต่กูว่ามัน รู้กูอยากเล่นกว่าเอาง่ายๆกูอยากเล่นกว่า
เออแต่เนี่ยกูซื้อแน่นอนมันเท่
อืม
สีไฟเนี่ย
ดาบไฟนี่
เออ
<laughs> ใจออกด้วย
เออเรื่องนี้โอ้มันเฮ้ยมีของโอดินมีของไอ้เหี้ย
ใช่
ครบหมดเลยเนี่ย
มันเอาของโอดิน เนี่ยน้ำแข็งกูไม่รู้ของใคร
เออชีว่า
เนี่ยไอ้หมัดอะไอ้หมัดอะไอ้ไททันอะ
ชีว่าก็มี อันนี้ไททัน
มึงดูมีตัวหนึ่งด้วย
มีชีว่า
ดูตัวนี้ ลิเวียธานแม่งเอาลิเวียธานมาด้วย
ไอไอ ไอเรียนโอ้ยเหี้ยแต่ DLC ไม่ได้ดูเออว่ะ
แม่งมีหมดอะลิเวียธาน
เหี้ย
อย่างเงี้ย นี่บักจินพระเอกพระเอก
พระเอกอะวะ จะมาสู้อย่าง
จะมาสู้อย่างบักควยบักเบียว
เออ เห็นที่มีเคาน์เตอร์แบบนั้นเหรอ
ใช่มีหลบ
เฮ้ยแต่กูชอบอะที่มันสู้กับหมาไอ้หมามาช่วยดีกว่า
มีท่าจับ ดูอันนี้คือด่านระเบิดแบบแค่กำแพงระเบิดอะแค่ชนกำแพงระเบิดอะ
โอ้ ไอ้เหี้ยฟินิกซ์เจอเรียกว่าด่านมัน
นี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อันนี้เปลี่ยนฉาก
ผมเปลี่ยนฉาก
แค่เปลี่ยนฉากมันต้ม
อย่าเชี่ยโอ้โห ไอ้เชี่ย อะไรอ่ะ
นี่แหละ
เย็ดไอ้เหี้ย
ดูดิไอ้เหี้ยแม่งอีฟิ
โอเค
ด่านต่อไปอ่ะอันนี้แหละในเกมมันบอกมันโชว์แค่นี้แหละ
อืม
นี่มีปีกหนึ่ง <laughs> This is now to the flame
ปีกใส่กับปีก เออพลังฟินิกซ์ละ
อันนี้คือ Heat Engage Heat มันเท่เหมือนกันนะ
โอ้อ๋อคือ
Heat แล้วมันตัวเป็นไฟอ่ะ
ฮีทมันตามเกมเลยว่ะเพราะเกมตอนมันแปลงร่างก็เป็นอย่างนี้แหละ
ว่ะ
เออเท่อยู่เท่อยู่
นี่ รู้ตัวมันเลยอะ น่าจะมี
เฮีย
Heat Smash สองท่ามั้งไอ้เหี้ยเนี่ยไม่แน่ใจ เนี่ยอีกท่าหนึ่งมั้ง ปัง หมูด่านระเบิดโคตรเท่ฮุบอีไอ
เย้ดาบคู่ละ เย้มาท่าเดียวไอ้เหี้ยท่าเดียวกันกับโอดินเลยสัตว์
ชุบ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  บ่เป็นท่าโอดินบ่
เออเออคือท่าของโอดินเลยเนี่ย
มึงดูถ้าไม่ตายบักหานี้ก็เวอร์สุดละมึงรอดูนะ
เออคืออะไรอ่ะแปลงร่างเหรอ
ปั๊ม อีฟรีดโอ้
โอ้ยก็เลยเหี้ย
ย กูดูดิเหี้ย
เหี้ยเอ้ย ตายรุ่นเนี้ย
ตายกูบอกเลย
Save ourselves.
เราจะช่วยทุกคน
And we'll do it on our own terms.
วันแล้วเราจะทำในวิธีของเรา
โอ้ยเท่เท่เหี้ยเอ้ยมาวันไหนอ่ะเล่นเลย
วันที่16มั้ง
มกราเหรอ
เดือนนี้แหละ16 17ถ้าจำไม่ผิด
เฮ้ยเหี้ย
เนี่ยมันบอกว่า
โคตรอยากเล่น
72ชั่วโมง Early Access อะ
อ๋อถ้าเราซื้อไอ้นั่นก็ได้เล่นก่อนใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน กูไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วคอสตูมมัน
โอ้โหถึงชุดครบเลยไปเดี๋ยวนี้
ชุดครบเลย ไอ้นี่ชุดกระโปรง <laughs> แต่มันจะเปลี่ยนดาบได้แหละตัวนี้มันมีดาบธรรมดาอยู่
อืม
ฟินิเกตใช่ใช่ใช่ที่นี่มันคือฟินิเกตที่มันโดนเผาตอนแรกวะ
ใช่ใช่ตอนแรกเลย
เออ แม่งโคตรเท่เลยด่านแม่งโคตรเท่เลยมึงเอาเวลาไปทำด่านเลยแหละกูว่า
มันนานนะ
ปั๊ม
เฮ้ยถือว่าว้าวแล้วรอบนี้กูถือว่ากูชอบอยู่
ถือว่าชอบนี่ไง
วินเทอร์
สีเป็นอย่างเงี้ยมันสีมัน spoil เราอยู่เนี่ย
เออที่
ไคลฟ์ กับฟินิเกต
คายรอฟฟิล
ไคลรอนฟิลแต่ทำไมแต่คนไม่ค่อยชอบกัน
เหรอเขา anti อะไรอ่ะกูก็ชอบไปแล้วกูก็ชอบเลย
เขาอยากได้นมไง
อ๋ออ๋อที่มึงบอกกันแล้วที่เขาอยากได้ฟีฟ่า
เออเขาอยากได้นมไง แบบมันมีแต่คนอยากได้แบบ ยังไงอ่ะคือตั้งไอ้ข่าวหลุดฮาราดะมันก็ ฮาราดะมันแซมๆว่ามันจะเป็นทีฟาร์มเนี่ย
อืม
แต่ว่ามันไม่ใช่ไง
เฮ้ยหรือว่ามาสองหรือเปล่าเขาจะเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยอาจจะมาสองก็ได้ collab
ไม่ไอปีนี้ไม่มีแล้วแต่ปีหน้ากูว่าเป็นไปได้อยู่ ดูดิ กูกำลังดูท่ามันอยู่ว่ามันเหมือนน็อกทิปขนาดไหน ก็มีแหละ ไอ้น้ำแข็งนี่น้ำ
ก็อาจจะมีบาง
แข็งนี่ของตัวอะไรนะ
ไอชีว่า น้ำแข็ง
น้ำแข็งคือซีว่า
ไอ้ ของ ไอ้ผู้หญิงเมียมัน
บอบอก กูกำลังดูอยู่ว่ามันใช่ของใครบ้างอะ
เออ มีหมดเลยก็น่าจะดูอะ
ป้อม บอกอีฟีก็มีแน่นอนอยู่แล้วแม่ง
อืม มี
เมนหลักมันอะ
โอ โอดินก็มีบักเข้าสายฟ้าก็มีเมื่อกี้กูเห็นมันใช้คาถาอยู่
อืมคุณนึกว่าหอกไอ้นั่นคือหอกใครอะ
อันไหน
การูด้าปะ
เออไอ้มังกรอ่ะ
ที่มันเอาเล็บข่วนอะเนี่ยอันนี้คือเล็บใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อันนี้ของตัวลม
เอออันนี้ของการูด้าปะ การูด้าคือนกอะ
ตัวลมกูจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร
นกชื่อการูด้าใช่ใช่ไอ้นกอะชื่อการูด้า
การุดาใช่ไหม เออใช่ใช่ก็นี่แหละ
อันนี้ของผู้ท่อว่าเมื่อกี้สายฟ้า
ใช่อันนี้ของผู้เฒ่า
เออ หมานี่ก็หมามันอะเออหมามันไม่รู้ว่าตายหรือเปล่าเออหมาตั้งแต่เด็ก
มามัน <chuckles> มาตั้งแต่เล็กๆเออนี่โอดิน
โอดินใช่ไหม อันนี้ก็น้ำแข็งก็สีฟ้า
เออ
สีฟ้า อันเนี้ยไททันใช่ไหมอันนี้กูชอบตัวเนี้ย
ไททันอะไรไททันแต่
แม่ง
เออ ไอ้ดากอนิกยังไม่เห็นเลยมันชื่ออะไรนะไอ้มังกรดากอนิกปะ
หึ
มันจะมีไอ้มังกรด้วยไอ้มังกรแสงอ่ะ
ใครวะ มังกรแสงไม่รู้อ่ะกูไม่รู้จัก
ลืมชื่อมันแต่
ไม่รู้มีไหม
มันต้องเป็นหอกปะ
มันต้องเป็นหอกอ่ะ
อืม
แต่ท่านี้เป็น power cut เว้ยเป็นกัน CC
เออที่
แล้วต่อย
เออลองดูว่าดีไหม
ปัง เอาสิ ลิเวียตันดูดิแม่งเอา
ไอ้นี่เวทานยังไม่เห็นแต่ว่ามีเดี๋ยวนี้คือมีละ
เนี่ยแม่งโคตรเท่ลิเวียธานนี่เหี้ย มันมีอะไร
พี่เอกยังไม่เล่นเลยเล่นแล้วว่ากูลืม
ฮะ
<chuckles> ไอ DLC นิเวทานกูจำไม่ได้ว่าพี่เอกเล่นไปยัง
ไม่รู้อ่ะกูไม่ได้ดูไม่จบเลยแล้วเนี่ยคืออะไร
ไอ้นี่เหรอ
ไอ้เนี่ยคืออะไรวะที่มันปล่อยพลังไปอย่างเงี้ยนี่คือตัวอะไร
เอออันนี้จำไม่ได้ว่าปีกนี้หรือว่าเป็นมังกรวะกูก็ลืมแล้วเนี่ยไม่กล้ามั่ว
ปุ่ม Too slow too slow แล้วก็หลบไปแล้วก็ฟัน
โช
ถ้าจับแล้วเอาหมากัดหมาโยนมาแล้วฟันคืน แต่ไม่น่าใช่ตัวจับหรอกเป็นตัว
เยี่ย
mix up ดูพังด่านดิพังกำแพงอะ
กำแพง กำแพงเองโคตรเท่อะ
เออกำแพงแม่งพ่อมึงโคตรเท่เลย
เออโคตรทีเอดอะไอ้เหี้ย
ปิ้ว โอ
ปก้ติมันจะเรียนที่มันเป็นระเบิดขึ้นมาเฉยนี่เป็นเท่ใช่ไหม
ทำไม ทำไมคนไม่ก็ชอบกันว่า แม่งกูอยากจะเปิด dislike กับไลค์ให้ดูเลยไม่แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าคนกด dislike กับคนไลค์จะเยอะมากน้อยแค่ไหนนะ
เออแต่กูไลค์คนหนึ่งแน่นอน
กูไลค์แล้ว
โคตรเท่เลย
เขา
เดี๋ยวแล้วตอนเปิดฉากมาเดี๋ยวพูดเท่ดิ
ดูตั้งใจทำมาก เปิดฉากปั๊ม ดูดิข้างหลังมันก็ต่อยกันนะ
อืม
สู้กับบักจินด้วย For hope
โอ้โห
นี่ กูว่าไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เน้น heat หรอมั้ง ดูจากทรงแล้ว heat มันดูทำอะไรได้โคตรเยอะเลย ปั๊บปั๊บ ซึ่งทำอะไรได้กูก็ไม่รู้แหละ อันนี้ได้ฟิล์มแน่นอนไอ้ท่าเนี้ยได้ฟิล์มแน่นอน
อืม
มันเป็น high ด้วยน่าจะก้มหลบได้แน่ๆเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยหรือว่า mid ปะไม่รู้เลยมันดูเหมือน high อะ แต่ถ้าเป็น mid ก็เสียใจกับพวกมึงด้วย มึงโดนแน่
โอ้
เมื่อกี้รีเวทานเหรอวะที่มันออกมายิง
รีบไปทานรีบไปทาน
ใช่ไหมรีเวทานมันยิงกันได้เหรอวะ
ไม่ยังกูยังไม่เคยเห็นท่าไง ก็เลยไม่รู้
นั่นคืออะไรอะ
แต่นี้กูไม่มั่นใจว่าเป็นลิเวทานหรือไอ้มังกรตัวนั้นแต่เนี้ยโอดินแน่ๆดาบคู่อย่างเดียว
โอดินทำไมเป็นดาบคู่วะ
ไม่มันจะเป็นดาบมันด้วยอันหนึ่งแล้วก็ดาบโอดินเล่มหนึ่ง
โอดินไม่ใช่หอกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นคาตานะเลยอ่ะมันเป็นเบียวเลยอ่ะ
อ๋อ บอกแล้วหอกคือใคร
เออ หอกเป็นบักมังกรอ่ะ
อ๋อเหรอคุณนึกว่าหอกคือโอดินได้อีก
เออ อืม เนี่ยท่าเบียวเลยอันเนี้ยแม่งมีในเกมเลย
เนี่ย บ้า
อันติโอดินเลยนะ
จัดเมนเอ็นนะเฮีย ชิง ตั้ม โอ้ มึงดูมันพูดนะ
พูดอะไร
ลองดูมันพูด The only fantasy here is your เนี่ยคำพูดมานะ แฟนตาซีเดียวอยู่ในของมึงอะ โอ้โหถ้าไม่ตายมันโอเวอร์สุดละ
อีฟีส แม่งอีฟีสมาต่อยไอ้เหี้ย
อีฟีมาต่อยโอ้โหต่อยเลยมันจับ
จับแล้วก็ระเบิด
งูเนอะ เออมันจับแล้วมันเอาไฟจับปุ๊บไปว่าแม่งบีบ
เออ
แล้วแม่งปล่อยไฟแล้วแม่งต่อยลงไป ไอสัตว์ แม่งท่าแม่งแบบ โอ้เล่นน่ะตัวนี้แต่กูจะไปแต่งตัวมันละ
ได้เล่นได้เล่น
น่าเล่นน่าเล่น